การศึกษาสร้างคน คนสร้างชาติ การจัดการศึกษาให้เด็กได้เรียนรู้ และพัฒนาตนเองในทุกด้านอย่างเต็มศักยภาพ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาประเทศ จึงเป็นเป้าหมายสำคัญในการดำเนินงานของหน่วยงานภาคการศึกษา แต่จากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 วิกฤตการณ์ด้านสุขภาพที่ทั่วโลกเผชิญอยู่ในขณะนี้ ส่งผลกระทบและสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ต่อภาคการศึกษา ทั้งการเปิดภาคเรียนที่ต้องเลื่อนออกไป การจัดการเรียนการสอนที่ต้องนำเทคโนโลยีและวิธีการใหม่ๆเข้ามาใช้ ตลอดจนการเฝ้าระวังความปลอดภัยด้านสุขภาพของเด็กนักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ตระหนักถึงความปลอดภัยในการจัดการเรียนการสอนในช่วงโควิด-19 นายไพรวรรณ จันทนะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ได้มอบหมายให้รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 นำนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสู่การปฏิบัติสำรวจความพร้อมของโรงเรียนที่สามารถเปิดได้ในวันที่ 1 มิถุนายน 2564 จำนวน 156 โรงเรียน และโรงเรียนที่จะเปิดในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 จำนวน 19 โรงเรียน และจากการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม พบว่าโรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่เหมาะสมตามบริบท พร้อมทั้งจัดมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มข้นทุกมิติ ซึ่งจากการรายงานของผู้อำนวยการโรงเรียนที่เปิดทำการเรียนการสอนไปแล้วนั้น พบว่าโรงเรียนได้รับความร่วมมือจากชุมชน ในการจัดผู้นำชุมชน ตัวแทนผู้ปกครองและอสม.ผลัดเปลี่ยนกันมาร่วมกับครูในโรงเรียน เพื่อตั้งจุดคัดกรอง วัดไข้ และสังเกตอาการนักเรียนก่อนเข้าโรงเรียน ทั้งในโรงเรียนขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่ นอกจากนี้ยังมีภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ให้การสนับสนุนทำความสะอาดอาคารสถานที่ภายในโรงเรียน และมอบอุปกรณ์เพื่อสุขอนามัยที่ดีของนักเรียนอีกด้วย จากการร่วมคิด ร่วมทำ ทั้งในระดับสำนักงานเขตพื้นที่ โรงเรียนและชุมชน ทำให้การเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 เป็นไปได้อย่างราบรื่น นับเป็นนวัตกรรมความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ เรียนรู้อย่างปลอดภัย อยู่ที่ไหนต้องได้เรียน